แต่พอเข้าสักประมาณปีที่ 4 ญาติเริ่มบอกว่า มาดูแลไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
มาส่งตังค์ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
ความรู้สึกตอนนั้นที่ญาติบอกหนู ว่าจากวันนี้ไปดูแลตัวเองไหวไหม เรารู้สึกยังไง
มันเป็นคำถามแรกที่หนูถามแม่ว่าทำไมอะ ทำไมเลี้ยงหนูไม่ได้หรอ
อืม
หนูไม่ได้ทำอะไรผิดแม่ดูหนูได้ไหม แม่ไม่ได้พูดกับหนูสักคำ เขาก็ได้แต่ขอโทษ คุยจนหมดเวลาเขาก็พูดแต่ขอโทษ หนูกลับออกมาหนูได้แต่ถามว่าแล้วหนูจะโทษแม่ทำไม
อืม
ในเมื่อหนูเลือกชีวิตหนูแล้ว หนูจากเป็นคนที่เรากิน ของร้านค้าได้ สามารถซื้อของร้านค้าอยากกินไอติมน้ำแข็ง เราทำได้หมด แต่วันที่ เราไม่มีญาติ เสื้อผ้าต้องซักเอง ตากผ้าเองทำเวรเอง หากินเองทุกอย่าง มันเหมือนเราไม่ อยู่ตัวคนเดียวข้างในอะค่ะพี่บุ๋ม
อืม
พอเรามีเพื่อนแต่พอเราไม่มีอะมันไม่มีใครอยากยุ่งกับเรา
อืม วันที่เราไม่มีตังค์ เพื่อนก็หาย ความสบายก็ไม่มี อยากจะกินอะไรก็ไม่ได้กิน ได้แต่นั่งมองคนอื่นว่าอย่างนั้น ชีวิตรอดได้เพราะมาม่าเลยใช่ไหมเนี่ย ถามตามตรง การใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเนี่ย เห็นบอกว่ามันต้องเป็นเด็กใครและเด็กใคร
อยู่ข้างในอ่ะ ถ้าเราเป็นเด็กเจ้าหน้าที่หรือว่า เราสนิทกับเจ้าหน้าที่
อืม
มันอยู่สบายค่ะพี่บุ๋มไม่ว่าจะอยากกินอะไร
อืม
หรือว่าของอะไรเข้าคือเด็กเจ้าหน้าที่ก็จะได้ก่อน
ทำยังไงถึงจะได้เป็นเด็กเจ้าหน้าที่
เท่าที่หนูรู้คือเหมือนกับเราจะต้องมีเงินคือเราจะต้องดูแล ถือกระเป๋าไปส่งหรือว่า มีผลไม้ให้ทานมีอะไรอย่างนี้แต่เราทำไม่ได้
เอาเราใช้ service ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เข้าถึงง่ายๆแล้วของเรือนจำผู้หญิงมีแบบ นักโทษที่แบบเฮี้ยวๆเหมือนฝั่งชายเขามั่งไหม
มีค่ะพี่บุ๋ม
ก่อแต่เรื่องเนี้ย
มีค่ะ
หัวโจก
มีค่ะ
แล้ว ทางเรือนจำเขาจัดการกันยังไง
คือถ้ามีเรื่องกันหรือตีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่บุ๋ม
อืม
เจ้าหน้าที่ก็จะจับแยกแล้วก็เอาขึ้นซอยค่ะ
ขึ้นซอยขังเดียวว่างั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเข็ดกันไหมน่ะ
หนูเห็นก็ขึ้นซอยกันตลอดค่ะ
เอะอะก็ไปอีกแล้ว
ค่ะ
หน้าเดิมๆเขาไม่เข็ด
ค่ะ ค่ะ
เราต้องหลบทางให้พวกนี้ไหมคะ
หลบค่ะพี่หนูอยู่ข้างในเราต้องนอบน้อมค่ะเพื่อเราอยากกลับบ้านเราจะได้ โทษเราจะได้ลดลงคือเวลามีอภัยโทษเราจะได้รับสิทธินั้นแต่ถ้าเราแบบ
อืม
ไป เกเรด้วยหรือว่าไปอยู่ในกลุ่มนั้น เราก็ กลับบ้านช้าค่ะพี่บุ๋ม
อืม ในส่วนของการติดคุกถึง10 ปีมันสอนอะไรเราบ้างคะน้องเมย์
มันสอนหลายอย่างมากมันสอนยิ่งกว่า หนูอยู่ข้างนอกมันสอนให้เรารู้คุณค่าชีวิตครอบครัว มันสอนว่าที่ผ่านมาเราเลือกชีวิตทางที่แย่มากและผิดมาตลอด
อืม
มันสอนให้เรา จากเราเป็นคนแล้วมันยิ่งกว่าต้องเป็นคนกว่าเดิมเพราะว่า ข้างในอ่ะ พี่บุ๋มมันต้องแบบว่า คนกับเดนคนมันอยู่ด้วยกันอ่ะมันต้องเอาตัวรอดอ่ะพี่
แล้วจากวันนี้ไปเราตั้งปณิธานชีวิตตัวเองไว้ว่ายังไง
หนูไม่อยากยุ่งกับ อะไรที่มันทำให้เราจะต้องกลับเข้าไปอยู่ข้างในไม่อยากยุ่งเลย
อะไรก็ใครมาชวนเฮ้ยเคยทำมาก่อนเอาไหม
ไม่อ่ะไม่เอาเลยเข็ดมากไม่
แล้วทุกวันนี้ทำอาชีพอะไรคะ
ทุกวันนี้หนูเป็น พนักงานอยู่ฟู้ดคอร์ทค่ะ
ขอใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆแต่เดินในทางที่ดี
ค่ะ ค่ะ
มีอาชีพอะไรที่ติดตัวออกมาจากเรือนจำที่เขาสอนเราจากในนั้นบ้างคะ
มีเบเกอรี่ค่ะ
อืม
ข้างในสอนเบเกอรี่ให้หนูได้ทำขนมหัดทำขนม
แล้วคิดว่าจะลองทำไหม
ลองทำอยู่ค่ะลองทำขายอยู่
อืม
มันก็มี อาชีพเสริมให้หนูได้มีลู่ทางได้บ้าง
ดีจัง และอยากจะบอกใครต่อใครที่ตอนนี้กำลังสุ่มเสี่ยงหรือกำลังจะคิดผิดหรือกำลังรู้ทั้งรู้ว่าฉันทำผิดอยู่ แต่ยังไม่โดน อยากจะบอกเขาว่ายังไง
อยากจะบอกว่า เชื่อเหอะว่าตอนนี้ถึงตัวหนูจะพูดไปอ่ะมัน พวกพี่ๆหรือเพื่อนๆอ่ะไม่เชื่อหรอกแต่ถ้าพลาดไปแล้วอ่ะ ครอบครัวลูกหรือว่าคนที่อยู่ข้างหลังอ่ะ เขาเจ็บปวดกับเรามากเป็นร้อยเท่าพันเท่า อย่าไปยุ่งกับมันเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราทำเราคึกคะนองกันมันแค่ชั่ววูบแต่สิ่งที่เราได้รับ มันตลอดชีวิตจริงๆมันเป็นตาบาป
ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ใครที่คิดอยู่ว่าจะทำอะไรหรืออยู่ในความสุ่มเสี่ยงของชีวิต บอกเลยนะคะว่าอิสรภาพที่คุณจะหายไปมันไม่คุ้มหรอกค่ะ